สวัสดีค่ะ ดิฉันพันโทหญิงกฤษณีวิเชียรรัตน์ค่ะ จิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 1/61 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ รหัส B035 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลวรรณเหลืองรังสี จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ภาค 1 รุ่นที่ 2/65 รหัส 1-2ข011 ค่ะ
น้องแพรสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงค่ะ
วัดไร่ขิงนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะพาท่านไป ตอนนี้เรายังไม่บอกว่าเราจะพาท่านไปติดตามกิจกรรมอะไร แต่ว่าก่อนอื่นเลย ต้องทำอะไรเอ่ย
กดไลค์ค่ะ
ก
แชร์
ด
ติดตาม
ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน
ค่ะ
ช่องทางไหนบ้าง
ทาง Facebook นะคะ YouTube Instagram ค่ะ
แล้วก็ TikTok ด้วยอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
กดตอนนี้เลยนะ อย่าดูเพลินนะ แล้วเดี๋ยวพาไป ตอนนี้น้องแพรจะพาเรามาทำกิจกรรมอะไร มาดูกิจกรรมอะไรเอ่ย
วันนี้จะมีการสอบบาลีนะคะ บาลีสนามหลวงค่ะ ของคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมแล้วก็คณะสงฆ์ทั่วประเทศค่ะ
อ๋อ คือเป็นภาพรวมในจำนวนเขาเรียกว่าตั้งแต่วันที่
ค่ะ
15 จนถึงวันที่ 17
ใช่ค่ะ
โอเค แต่ว่าวันนี้เราจะอยู่กันที่จังหวัดนครปฐม ซึ่งแพรในฐานะของสำนักงานพระพุทธศาสนา
ใช่ ค่ะ
จังหวัดนครปฐมก็จะพาพวกเราแบบอินไซต์เลยใช่ไหมเรื่องราวเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ความสำคัญของการสอบการเรียนบาลีรวมทั้งในส่วนของพิธีสำคัญที่เรียกว่า
พิธีพระราชทาน
ภัตตาหารพระราชทานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชศรัทธาในการถวายภัตตาหารพระราชทานให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มาร่วมสอบงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกิจกรรมดีกว่า
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ขอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ ขออนุญาตค่ะผอ.แนะนำตัวกับพี่ๆทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายปานสุวีอาวรามรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมครับ
สำหรับวันนี้ก็เป็นในเรื่องของการสอบบาลีสนามหลวงทีนี้อยากจะขออนุญาตสอบถามท่านผอ.ค่ะว่าในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยมีภารกิจอะไรในการดูแลการสอบบาลีสนามหลวงคะ
โอ้ขอบคุณมากครับก่อนอื่นต้องขออนุญาต เล่าก่อนนิดหนึ่งนะว่าการ สอบบาลีสนามหลวงเนี่ยมีความสำคัญยังไง
ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็เป็นพุทธศาสนิกชน แล้วสิ่งสำคัญก็คือเราก็มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นที่พึ่ง สูงสุดของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าใจในเรื่องของหลักคำสอนโดยเฉพาะพุทธวจนะก็ดีพระพุทธพจน์ก็ดี ทางที่จะไปสู่ความรู้ความเข้าใจนั้นก็คือในเรื่องของการเรียน บาลีนะภาษาบาลี
อืม
เพื่อที่จะได้ รู้ในเรื่องของหลักคำสอนตามพระไตรปิฎกนะครับ ดังนั้นคณะสงฆ์ตั้งแต่อดีตกาลนานมานะฮะ ก็ได้เน้นในเรื่องของการเรียนบาลีเป็นหลักนะครับ จบจนปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นการเรียนบาลี
ค่ะ
ในทางพุทธศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ
อืม
หมายถึงความมั่นคงของพุทธศาสนาที่จะมีศาสนทายาทในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยาวนานต่อไป
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามีพระภิกษุสามเณรที่มีความรู้ ในเรื่องพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งเนี่ยนั่นหมายความว่าพระพุทธศาสนาเราก็จะ
มีธรรมทายาท
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะครับ
ในระยะยาวนะคะ
มีความรู้มีการเรียนแล้วก็มีความรู้รู้แล้วก็นำความรู้ไปถ่ายทอดได้โดยถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ไปสู่ประชาชนไปสู่พุทธศาสนิกชน
ค่ะ ทีนี้
ผู้ที่ตามมาก็คือความมั่นคงของพุทธศาสนาครับ
ค่ะ แล้วสำนักงานพระพุทธศาสนาเราดูแลในส่วนของการสอบบาลีสนามหลวงอันนี้ มีมูลเหตุของการดูแลในฐานะของส่วนราชการ ยังไง
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยงานรัฐที่ ทำงานในเรื่องของพุทธศาสนาเป็นหลักนะครับ ภารกิจ6ด้านของคณะสงฆ์นั้นหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการศึกษา
อืม
นะครับ การศึกษาสงฆ์นั้นสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติโดยมีสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด อยู่ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะฮะ ก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้โดยมีหน้าที่รับสนองงานคณะสงฆ์ในเรื่องของการศึกษาสงฆ์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแผนกธรรมแผนกบาลีหรือแผนกสามัญภาพวันนี้นะเราจะเห็นว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าคณะภาค 14เจ้าวาดวัดไร่ขิงพระรามหลวงเนี่ยท่านเอาใจใส่มาก
ค่ะ
นะครับมีลูกพระลูกเณรมีพระสังฆาธิการอะไรต่างๆมาร่วมด้วยช่วยกันมากเลยครับ
อืม
มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมมีท่านนายอำเภอสามพราน
ค่ะ
ลงมาร่วมด้วยช่วยกันมีทางคุณครู
ค่ะ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลอะไรต่างๆทุกภาคส่วนจริงๆนะครับที่เห็นความสำคัญของการศึกษาสงฆ์โดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
การเรียนพระบาลี
ค่ะ
วันนี้ก็จะเห็นภาพอันอบอุ่นนั้นเกิดขึ้นนะครับ
เป็นมิติของการช่วยเหลือแล้วก็ประสานความร่วมมือกันทุกภาคส่วนนั่นเอง
ต้องถูกต้องถูกต้องครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะการทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะทำโดยเอกเทศโดยส่วนเดียวนั้นการนำไปสู่ความสำเร็จนั้นก็
อาจจะสำเร็จแต่ว่าประสิทธิผลอาจจะไม่สมบูรณ์
ยากอยู่ดี ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
รวมไปถึงความรวดเร็วด้วยที่เราจะได้เห็นความสำเร็จนะบางทีการผนึกกำลังกันหลายส่วนก็นำไปสู่ความสำเร็จได้
ค่ะ
ในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของภัตตาหาร
ค่ะ
เนี่ยอย่างก่อนหน้านี้มีการอบรมบาลีก่อนสอบหลายวันทีเดียวก็จะมีเจ้าภาพนำภัตตาหารมาถวายพระเณรเพื่อที่จะเพิ่มพลังในการที่จะ
การ สืบต่อพุทธศาสนา
ถูกต้องถูกต้องเป็นการร่วมด้วยช่วยกันในด้านที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้นะครับเราไม่ได้บวช
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้บวชเรียนเราไม่ได้เป็น พระภิกษุสามเณรแต่เราสามารถที่จะมีส่วนในการสนับสนุนในเรื่องของการเรียนบาลีได้โดยการเช่นนำภัตตาหารก็ดีหรือว่าสนับสนุนตามกำลังของแต่ละท่านมาร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการศึกษาสงฆ์โดยเฉพาะจังหวัดนครปฐมเรานั้นมีพระเถระผู้ใหญ่ที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะครับก็พัฒนาก้าวหน้ามาด้วยดีนะครับ
ค่ะ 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 งั้นขออนุญาตเรียนถามอีกประเด็นหนึ่งค่ะในเรื่องของสำนักงานพระพุทธศาสนาในส่วนของจังหวัดนครปฐมเนี่ยเราวันนี้เราพูดถึงการสอบบาลีสนามหลวงไม่ทราบว่าในส่วนของจังหวัดนครปฐมเรามีการสอบกี่สนามคะ
ที่นี่ที่เดียว
ที่วัดไร่ขิงนี่เลย
ใช่ถูกต้องครับ
หลายคนไม่รู้การสอบบาลีสนามหลวงเนี่ยมีทั้งในส่วนของพระภิกษุสงฆ์สามเณร
ฮะ ใช่
ฆราวาส
มีฆราวาสเขาเรียกว่าบาลีศึกษา
บาลีศึกษา
อันนี้ก็น่าสนใจนะ
ค่ะ
ผมคิดว่าในอนาคต น่าจะได้มีการรณรงค์เชิญชวนให้ฆราวาสประชาชนทั้งหลายที่สนใจอยากจะเรียนรู้อยากจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับ พระบาลีเกี่ยวกับบาลี
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยไม่เฉพาะพระภิกษุสามเณรจะเรียน
ค่ะ
ฆราวาสอย่างเราเราก็มาเรียนได้แต่ต้องมีความมุ่งมั่นนะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อืม ค่ะ เห็นบอกว่าเรียนยากกว่าเรียนทางโลก
โอ้แน่นอนแน่นอนเพราะว่าต้องมีความจำอะต้องมีความจำแล้วก็ข้อสำคัญคือความมุ่งมั่นตั้งใจต้องสูงมากนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ถึงมีคำกล่าวที่ว่าพระที่ท่านสำเร็จการศึกษาทาง
บาลี
บาลีเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะถึงเรียนธรรมเก้าประโยคเนี่ย
อันนี้โอ้โหแบบสุดยอดมากเพราะว่าแต่ละวัดนี่จะมีไปเรียนธรรมเก้าประโยคไม่ได้ทุกองค์จะเป็นแบบแค่10%
ว่าโอ้ไม่ธรรมดานะถือว่าไม่ธรรมดา ครับ ครับ
ของพระบางวัดที่ท่านเรียน
ใช่เพราะว่าองค์ประกอบของความสำเร็จท่านนั้นประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับทั้งในเรื่องของความมุ่งมั่นความอดทนอดกลั้นนะครับความตั้งใจจริง
ค่ะ
รวมไปถึง สภาพร่างกายท่านด้วยนะ
ค่ะ
ท่านต้องพร้อมที่จะเรียนด้วยเพราะว่าบางที ร่างกายไม่พร้อมความจำไม่ค่อยดีก็ จบได้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องพยายามมากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วในการสอบเนี่ยค่ะในปีพุทธศักราช2566เราใช้เวลาการสอบทั้งหมดกี่วันคะ
3 วันนะ3 วันก็
3วันสามก็คือวันที่
15 16 17
อ๋อ 15 16 17ใช่ไหมคะ
ครับ เดือน 15 16 17 กุมภาพันธ์2566เนี่ยนะครับแล้วก็ มาสอบที่นี่พร้อมเพรียงกัน
ค่ะ แล้วในส่วนของการสอบบาลีสนามหลวงไม่ทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณในเรื่องราวของการสอบบาลีสนามหลวงยังไงบ้างคะ
ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ในเรื่อง เกี่ยวกับการศึกษาสงฆ์นะครับโดยเฉพาะคณะสงฆ์เราเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ
อย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆวันนี้ เราก็จะมี
ทรงมีพระราชศรัทธาด้วยในการที่จะ
ทรงมีพระราชศรัทธาที่จะ
พระโปรดเกล้าให้มันเป็นพระราชกุศลใช่ไหม
พระราชทานภัตตาหารพระราชทานมาให้กับพระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลี
คะ อ๋อ
ในวันนี้นะครับ3 วัน
3 วันเลย
15 16 17 นะครับ
ทั้ง3 วันเลยแล้วก็เป็นภัตตาหารเพลด้วย
ทั้ง3วัน เป็นภัตตาหารเพลนะครับ
งั้นเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตให้ท่านผอ.พาพี่ๆทางเพจมีจิตอาสาพระราชทานไปชมภาพบรรยากาศ
ได้ครับเชิญครับเชิญครับเชิญฮะ
งั้นเดี๋ยวเชิญค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศในการที่จะ ถวายภัตตาหารพระราชทานในภัตตาหารเพลในการสอบบาลีสนามหลวงณวัดไร่ขิงนะคะซึ่งอย่างที่เราเห็นค่ะในภาพเนี่ยประธานในพิธีซึ่งเป็นผู้รับสนองพระราชโองการนั่นคือในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนั่นเองการสอบบาลีสนามหลวงถือเป็นเรื่องราวของการสืบต่อพระศาสนาที่พระองค์จะทรงให้ความสำคัญในการเรียนของพระสงฆ์ซึ่งในการเรียนนั้นก็ต้องมีสิ่งปัจจัยสนับสนุนนั่นปัจจัยที่ว่านี่ก็คืออย่างน้อยนะคะปัจจัยสี่ของมนุษย์ก็คือในเรื่องของอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอาหารถือเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตของมนุษย์ปุถุชนคนปกติและยิ่งสำหรับพระพุทธศาสนานั้นพระภิกษุสงฆ์ก็ต้องใช้ภัตตาหารในการที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนบาลีเพื่อจะสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไป ในการพระราชทาน ภัตตาหารพระราชทานนั้นถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนของพระภิกษุสงฆ์ในปัจจุบันนะคะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 เป็นต้นมาได้ทรงพระราชทานให้มีการจัดภัตตาหารพระราชทานรวมทั้งเขียนถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ในการเรียน อันนี้เป็นในส่วนของอาหารพระราชทานนะคะที่มีอาหารทั้งอาหารกล่องและที่สำคัญค่ะอันนี้จะเป็นพิเศษเลยค่ะเป็นในส่วนของก๋วยเตี๋ยวนะคะซึ่งเรียกว่าเป็นอาหารสดใหม่เสริมกำลังให้กับพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ผู้ที่มาร่วมสอบบาลีสนามหลวงค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ครับผมครับ ในช่วงนี้นะครับขอกราบอาราธนาหลวงพ่อมหาเถระได้เมตตารับฉันภัตตาหาร
เดี๋ยวเราตามไปถวายกันไป
ที่
ปีกขวาก็ได้
15 พย พศ 65 ประกาศในพระราชกิจจาหน้าที่4ข้อ7บอกสาร พระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าพระราชทาน ให้พระเทพศาสนาภิบาลเลื่อนเป็นพระธรรมวชิรานุวัตร
นี่คือภาพบรรยากาศนะคะในการถวายภัตตาหารแล้วก็ในส่วนของภัตตาหารพระราชทานที่มีต่อพระภิกษุสงฆ์รวมทั้งในส่วนของมีส่วนหนึ่งคือบรรดาแม่แม่อุบาสิการวมทั้งในส่วนของประชาชนปกติด้วยก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระราชศรัทธาค่ะ
ท่านนี้ก็ได้รับความอนุโมทนาพระคุณจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
ที่จะ สืบต่อพุทธศาสนาโดยเฉพาะ คนที่เรียน เพื่อสืบต่อ อันนี้ถือเป็นการพิสูจน์คำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
จังหวัดนครปฐมท่าน อาจารย์ปานสุรีอาภารัตน์
อย่างแท้จริงเพราะถ้าสมมุติว่าเข้าใจในคำสอนโดยเป็นภาษาบาลี
พร้อมทั้ง คณะพี่ๆในสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดนครปฐมทุกคนทุกท่าน
นี่คือการ เรียนรู้อย่างท่องแท้และพิสูจน์ได้นะคะนี่ถือเป็น พระราชศรัทธาที่ทรงมีต่อพุทธศาสนาของเราค่ะ
พร้อมทั้งทีมงาน
สำหรับตอนนี้นะคะภาพบรรยากาศบริเวณด้านหลังของดิฉันก็คือภาพบรรยากาศในการสอบบาลีสนามหลวงนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วค่ะบริเวณด้านหลังเนี่ยเราจะพบในส่วนของภิกษุสามเณรที่เข้ามาสอบบาลีสนามหลวงรวมทั้งในส่วนของอุบาสกอุบาสิกาซึ่งในการสอบค่ะจะมีสำหรับในวันนี้นะคะจะเป็นการสอบปริญญาธรรม1ถึงปริญญาธรรม5นะคะในส่วนของประโยคที่1ประโยคที่2นั้นในวันที่15จะเป็นการสอบวิชาแปลมคธเป็นไทยวันที่16จะเป็นวิชาบาลีไวยากรณ์นะคะในส่วนของปริญญาธรรม3วันที่15จะเป็นการสอบแปลมคธเป็นไทยเช่นกันในส่วนของวันที่16นั้นจะเป็นวิชาสัมพันธ์ไทยค่ะส่วนวันที่17จะเป็นวิชาบุรพาคซึ่งเป็นวิชาที่เรียนวิธีการเขียนในส่วนของหนังสือราชการแล้วก็วิชาบาลีไวยากรณ์ในส่วนของปริญญาธรรม4และปริญญาธรรม5นะคะวันที่15จะ สอบในส่วนของวิชาแปลไทยเป็นมคธและวันที่16จะเป็นวิชาแปลมคธเป็นไทยซึ่งในแต่ละวันนะคะจะใช้เวลาในการสอบอยู่ที่ประมาณ4ชั่วโมง15นาทีค่ะแต่สำหรับในเรื่องราวของความสำคัญในการเรียนและการสอบวิชาบาลีหรือสิ่งที่พระภิกษุสงฆ์ท่านได้กระทำอยู่ในเวลานี้เนี่ยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านค่ะไปร่วมรับฟังในส่วนของพระมหาวิทูลสิทธิเมธีปริญญาธรรม9ประโยควัดพระงามซึ่งท่านจะมากล่าวให้เราฟังในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงให้ความสำคัญในการเรียนและการสอบ วิชาบาลีของพระภิกษุสงฆ์รวมทั้งเราในฐานะ พุทธศาสนิกชนนั้นเราจะสามารถอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาได้อย่างไรบ้างค่ะเรียนเชิญค่ะ
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้มีรายการมาสัมภาษณ์เพื่อที่จะนำไปเผยแผ่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาพระบาลี และความสำคัญของพระบาลี ซึ่งมีประเด็นที่เป็นที่สนใจอยู่2ประการด้วยกัน ประการที่1คำถามที่ว่าความสำคัญของการเรียน ภาษาบาลีทำไมจึงมีความสำคัญ มีความสำคัญแบบไหนอย่างไร นี่เป็นประการที่1ส่วนประการที่2ทำไมพระสงฆ์ถึงต้องเรียนภาษาบาลี และ สอบบาลีสนามหลวง อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่เราจะมาสนทนากันในวันนี้ เอาประเด็นที่1ก่อน ความสำคัญของการเรียนภาษาบาลี อันนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยครั้งอดีตการที่ผ่านมา การเรียนการศึกษาพระบาลีเนี่ยถือว่าเป็นการศึกษาในเรื่องของพระพุทธพจน์ ศึกษาในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยหน้าที่หรือว่าโดยหลักของผู้ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาและก็เรียนรู้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในส่วนของพระบาลี ถือว่าเป็นการศึกษาในเรื่องของพระไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์หลักในทางพระพุทธศาสนา ศาสนาอื่นเขาก็มีคัมภีร์ประจำศาสนาของเขา ศาสนาพุทธของเราก็มีคัมภีร์พระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนในประเทศไทยของเราเนี่ยจึงถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง จะเห็นได้ว่าในครั้งอดีตการที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็นผู้ที่ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และในครั้งเก่าก่อน การสอบการเรียนพระบาลีถือว่าเป็นสิ่งที่ในหลวงหรือเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน พระองค์ท่านทรงให้ความสนใจ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรผู้ที่จะได้รับการยกย่องเป็นมหาปริญญาได้ ต้องมีการสอบต่อหน้าพระที่นั่ง เรียกได้ว่าพระองค์ท่านหรือเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านทรงมาเป็นประธานและให้ความสำคัญ เราอย่าลืมนะท่านทั้งหลายว่าพระพุทธศาสนาของเราจะอยู่หรือว่าจะเสื่อมจะสูญจะสิ้นได้ ก็อยู่ที่ อันตรธานทั้งห้าหนึ่งในอันตรธานนั้นก็คือปริยัติอันตรธาน นั่นก็หมายความว่าถ้าพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยไม่ศึกษาเล่าเรียน ต่อไปการศึกษาตรงนี้ก็จะไม่มีพระสงฆ์ก็จะเป็นแค่เพียงสัญลักษณ์ว่านี่คือพระ เมื่อไม่มีหลักการตรงนี้ การศึกษาเล่าเรียนก็เป็นปริยัติอันตรธาน ถือว่ามาเป็นอันดับที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการเรียนการศึกษาในปัจจุบันนี้ ก็ ทรงมี อุปถัมภ์ ทรงดูแลทรงเอาใจใส่ทรงให้การทำนุบำรุง และเราจะเห็นได้ว่าพระองค์ท่านก็ทรงมีนิตยภัต มอบให้ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียว ในบ้านเมืองเราเลยก็ว่าได้ที่คุณจบปริญญาเก้าแล้วมี เงินนิตยภัต ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงทุกๆพระองค์ทรงพระราชทานให้มานั่นเป็นการแสดงบอกถึง การยกย่องการเชิดชู เพื่อที่จะให้พระสงฆ์ได้เป็นหลักชัยและเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในการปัจจุบันนี้การศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรของเราเนี่ย ก็เรียนกันจนถึงชั้นประโยคปท9เรียกว่ามีตั้งแต่ชั้นไวยากรณ์ประโยค1 2 3 4 5 6 7 8 9เรียกว่ามีทั้งปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก เป็นการสอบของชั้นประโยคต้นๆเรียกว่าเป็นปริญญาตรีเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า ในอนาคตเบื้องหน้า อย่างปีที่แล้วองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็ได้พระราชทาน อาหาร เพลให้แก่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร เพราะฉะนั้นการศึกษาบาลีเมื่อได้รับความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจจากทุกๆฝ่ายเรียกว่าจากพุทธบริษัททั้งในส่วนของบ้านเมืองทั้งในส่วนของคณะสงฆ์เจ้าคณะผู้ปกครองต่างๆจึงทำให้การศึกษาบาลีของเรานั้นยังมีความเข้มแข็งยังมีความสำคัญและยังมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเพราะเมื่อใดก็ตามถ้าพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรได้เรียนได้ศึกษาอย่างถูกต้องมีหลักมีวิธีการที่จะนำไปเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้อย่างถูกต้องนั่นก็เป็นการทำรงทรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาและเป็นการทำรงทรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของบ้านเราก็คือสถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ก็คือประเด็นที่หนึ่ง ส่วนประเด็นที่สองมีคำถามว่าทำไมพระสงฆ์ถึงต้องเรียนภาษาบาลีและการสอบบาลีสนามหลวงทำไมจึงต้องมี อันนี้เขาก็เรียกว่าอะไรเรามีทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติเพราะฉะนั้นภาคทฤษฎีก็คือการเรียนประจำในทุกๆวันการเรียนประจำในแต่ละชั้นในแต่ละช่วงในแต่ละเวลาที่ผ่านมา และเพื่อให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้มีคุณภาพก็ย่อมที่จะมีการวัดผลประเมินมันก็เหมือนกับทางโลกที่เขาเรียนกันนั่นแหละต้องมีการสอบประเมินว่าคุณภาพ สิ่งที่เราได้เรียนรู้มามีแบบไหนอย่างไรผ่านไม่ผ่านแบบไหนอย่างไรซึ่งกฎกติกาในแต่ละประโยคในแต่ละขั้นในแต่ละตอน ที่เราเรียนมันก็มีคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิและผู้ทรงคุณภาพ เป็นผู้ตรวจข้อสอบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โดยหน้าที่หลักพระสงฆ์เมื่อบวชมาต้องเรียน ไม่ใช่เราบวชมาเพื่อเช้าเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัดดึกๆแล้วก็หลับไป แบบนี้ประโยชน์มันก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นข้าวน้ำทุกจานอาหารทุกอย่างที่ญาติโยมได้ถวายมาเป็นภัตตาหารเช้าก็ดีภัตตาหารเพลก็ดี เราจะทำอย่างไรให้พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรของเรามีคุณภาพ มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพ ภาพทั้งสามนี้จะปรากฏขึ้นได้ก็ด้วยการเรียนการศึกษานั่นแหละเมื่อมีการเรียนการศึกษาที่ถูกต้อง ตามหลักการวิธีการโดยบุคลากรที่มีคุณภาพที่เราเรียกว่าพระอาจารย์ผู้สอนบาลีแล้วเนี่ย สิ่งตรงนี้แหละก็จะมีการทดสอบซึ่งในส่วนของพระพุทธศาสนาของเราเราก็จะมีทั้งแม่กองธรรมมีทั้งแม่กองบาลีในส่วนของบาลีท่านแม่กองบาลีก็จะกำหนดออกมาเป็นหลักสูตร แล้วก็แบ่งออกเป็นชั้นต่างๆจนไปถึงชั้นประโยคปท9และกำหนดวันที่จะต้องสอบ ว่า ประโยคสูงสอบวันไหนแบบไหนอย่างไรเดือนไหนแบบไหนอย่างไรประโยค ต่ำๆลงมาสอบแบบไหนแบบไหนอย่างไรตรงนี้ก็จะมีการอบรมติวเข้มกันโดยทั่วไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้รับงบประมาณ จากส่วนของบ้านเมืองและก็ศรัทธาของสาธุชนทุกๆท่านญาติโยมที่รับรู้รับทราบก็ให้การสนับสนุนเมื่อเรียนรู้ถูกต้องแล้วก็เป็นการพิสูจน์ว่าเรา เรียนรู้เราเข้าใจและมีระดับการเรียนของเราจะสอบผ่านหรือไม่แบบไหนอย่างไรตรงนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนหวังที่จะสอบได้ด้วยกันทั้งนั้นแต่คุณภาพศักยภาพและประสิทธิภาพหรือเรียกรวมกันว่าความพร้อมมันมีแบบไหนอย่างไรอันนั้นก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้จะสอบได้สอบตกแต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือเราได้รู้หลักการวิธีการในพระพุทธศาสนาแล้วก็ทำให้เรานั้นมีคุณธรรมและจริยธรรมเพราะเรียนแล้วต้องรู้ถ้าเรียนแล้วไม่รู้เรียกว่าศูนย์เปล่า แต่การประเมินตรงนี้เป็นการประเมินสำหรับคนที่พร้อมที่สุด ดีที่สุดและมั่นใจมากที่สุด คุณภาพยอดเยี่ยมที่สุดจึงจะสอบผ่านได้ เพราะฉะนั้นการเรียนบาลีก็เพื่อให้รู้หลักการวิธีการและศึกษาในเรื่องของประวัติของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอนของพระองค์เพื่อที่จะนำเอาไปเผยแผ่ได้อย่างถูกต้องและเป็นการจรรโลงทรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาอันนี้ก็ขอฝากคณะญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่านให้รับรู้รับทราบว่าสถานที่ใดวัดใดสำนักเรียนใดมีการเรียนศึกษาพระบาลีก็ขอให้ญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านช่วยกันสนับสนุนเป็นกำลัง ให้การอุปถัมภ์ให้การค้ำชูให้การสนับสนุนเพื่อที่จะให้พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรได้มีกำลังจิตมีกำลังใจได้ปฏิบัติหน้าที่ของท่านในการเรียนการศึกษาเพื่อเป็นการทำรงทรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาอย่างมีขั้นมีตอนขอให้คณะญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านที่ได้ฟังอยู่ในขณะนี้จงประสบสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล4ประการคืออายุวรรณะสุขะพละพร้อมทั้งปฏิภาณธรรมสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพร
ตอนนี้เราก็ได้เห็นถึงบรรยากาศในการสอบบาลีสนามหลวง แล้วก็จริงๆก็คือถือเป็นแบบอย่างของชาวพุทธเนาะที่เราจะเขาเรียกว่าสนับสนุน
ค่ะ
ในเรื่องของการเรียนของพระสงฆ์ด้วย
ใช่ค่ะ
ทีนี้พี่อยากให้น้องแพรฝากนิดนึงในฐานะของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แล้วก็สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด
ค่ะ
ในส่วนนครปฐมเนี่ยมีอะไรอยากจะให้พี่ๆทางเพจจิตอาสาพระราชทานได้มีโอกาสมาวัดต่างๆยังไงบ้างฝากนิดนึง
ค่ะถ้าพูดถึงจังหวัดนครปฐมนะคะทุกท่านก็จะต้องนึกถึงวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารวัดไร่ขิงพระอารามหลวงแต่ นอกเหนือจากวัดที่กล่าวมานี้นะคะจังหวัดนครปฐมยังมีวัดอื่นๆที่ สามารถเข้าไปเคารพสักการะหรือว่าไป ไหว้เพื่อที่ความเป็นสิริมงคล หลายๆวัดเช่นกันค่ะเช่นวัดหลวงพ่อสมหวังวัดกลางบางพระ ค่ะ
แล้วก็วัดศรีสะทองเนาะกำลังฮิตเลยหลวง
วัดศรีสา
วัดไร่แตงทอง
ใช่ค่ะ
ปูหลิว
วัดรังหมัน
ซึ่ง
อำเภอกำแพงแสน
ถือว่ามีเกือบทุกอำเภอ
ใช่ค่ะ
เป็นจังหวัดที่เขาเรียกว่ามีจุดแข็งในเรื่องนี้เลย
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่เป็นชาวพุทธด้วยแล้วก็อยากจะได้เรื่องของความเป็นสิริมงคลแล้วกันในฐานะที่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของต้นปียังอยู่ในช่วงต้นปีเนาะน้องแพร
ใช่ค่ะต้นดี
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่ามาสักการะมาไหว้พระมาทำบุญ
ใช่
นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญเลยในการที่เราจะสืบต่อพุทธศาสนา
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณในส่วนของวัดไร่ขิงพระอารามหลวงค่ะ
คณะสงฆ์จังหวัดนครปฐมและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซึ่งถือว่าทั้ง3ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาถ่ายทำรายการดีๆมาเล่าเรื่องราวให้กับทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเรา2คนรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานทุกคนนะคะด้วยการ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กด ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในช่องทางไหนบ้างคะ
Facebook ค่ะ YouTube Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะ
ก็คือทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะคะท่านสามารถติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้ทุกช่องทางได้แล้วก็ที่สำคัญถ้าท่านมีปัญหาอะไรอยากให้เราไปประสานความร่วมมือช่วยดำเนินการแก้ไขนะคะภาคราชการก็ดีกับภาคประชาชนจับมือแล้วแก้ปัญหาไปด้วยกันนี่ถือเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนในสังคมไทยเราต้องไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
เหมือนดังคำว่าบวร บ้านวัดโรงเรียนใช่ไหมฉะนั้นสามส่วนเราจะอยู่ด้วยกันแล้วเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็นี่คือเรื่องราวดีๆแบบที่จิตอาสาพระราชทานจะนำทุกท่านมาติดตามค่ะสำหรับในวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ